จับไปแล้วเอา
มามามาโอ๊ตมา
ขายข้าวให้ไก่
บ้านหลังนั้นมันแล้วต้มปลาน้ำโขง ประมาณ
อันนี้ก็เอามาสดๆเลย
เห็นไหม
ไม่แช่เย็นนะเนี่ย
ที่ป้าย
เห็นไหมนี่โอ้โหปลาน้ำโขงเห็นไหม
ไปถึงบ้านเขามาขายพอดี
เออสุดยอดเลย
มาถึงก็
โอ้มีนัดอยู่เย็นนี้
เขาปั่นนาอยู่นี่ก็ได้กินปลาเนาะเราเนาะ
กินเลยกินเลย สวัสดีเพื่อนแบบเพื่อน
ลาบอะไรครับ
รับปลาน้ำโขง
ทำไมไม่เอามา
โอ้
ยังไม่ทำ
ยังครับ รู้อะไรเย็นๆนู่น
โอ้ยได้กินปลาลาบปลาน้ำโขง
6 โมงเย็น แต่เพื่อนไปเป็นเจ้ามือเบียร์อยู่ครับ
มีเบียร์ด้วย
เราไปด้วย
ใจมืดเลยมีเบียร์เนี่ย มันจะกินนะ
โอ้บทเตือนหมดแล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่
ข้าวแม่
ไม่
ช่องป้าท้ายบ้าน Channel นะคะ
ยอมกินข้าวเลยตัว
นี่เราจะมากินข้าวด้วยกันนะคะ
โอ๊ตไหม
FC
เอาพี่เสือไหม
มา
เดี๋ยวเลย
เอาเสือไม่กินเหรอ โอ้เสือไม่หิว
ตักเอาเลยค่ะตักเอาเลยตามไป ร้อน
ถ้าเสือหิวเนี่ยเราไม่เหลือแล้ว
ตักไป
ไป
เฮ็ดเสร็จอาบน้ำแล้วก็ยังร้อนอีกอยู่
เข้าเฮ็ดแล้วนี่น้องเฮ็ดออกเลย
แมน เฮ็ดเต็มเลย
ไม่เอาโอ้ผมไม่ได้แช่น้ำเย็นไว้ให้นี่ไง แช่น้ำก็ได้
ดูเนี่ยอาจารย์นุ่นก็ได้
พ่อยำที่เข้าอยู่ ยังโดนไปได้วะ
ไม่ได้ไปยกสะดุ้งหรอวันนี้
ไปตอนเช้า
ได้เยอะไหม
ได้
ชุมพรได้แบบเยอะเลยได้ชุมพร
เอาที่บ้านนอน
หนูเน้นเอาปลาใหญ่หนูไม่เน้นเอาปลาเล็ก
ที่บ้านนอนมาคนเดียว
ไม่เอาปริมาณไง
ไม่เน้นเอาปริมาณหนูเน้นคุณภาพอย่างเดียวเลยคัดเอา เอาแต่ปลา
โอ้ย
ขยงตัวใหญ่ๆปลากดปลาเสื่อมอย่างเงี้ยปลาขาวหนูไม่เอา ปลาขาวปลาครับไอ้นั่นหนูปล่อยหมดหนูไม่
โอ้โห โคตรแก่
ต้องพรโอ๊ตเลย
เช้าไปยกปลาได้ปลาเสื่อม
กินแรง
5-6 ตัวนี่ท้องเต็มเลย ก็เลยไปปล่อย ได้ปลากดกับปลาขยงแล้วก็ท้องไข่เต็มท้องเลยเอาไปปล่อย
แต่ว่า
เอามา
อย่างนี้ดีแล้ว
ตัวมันไม่ใหญ่ ร่างตัวพ่อ
น่ากลัวเลย
อร่อย ดีกว่าไปกินที่ร้านอีก แป๊บมานี่มาลูกมา
เขาบอกว่าไม่ต้องไปหากินที่ไหนหรอกที่หลัง
เขาจะทำ
ร้านไหนเนี่ยมันไม่มีดีผมไม่หากิน เดี๋ยว
มาเร็ว มาไม่ต้องไปขอมา
อืม
เร็ว มีแต่กระดูกแล้ว
นู่นไปนู่น
ไม่ต้องขอมาไวๆ
ที่กินมาก็มีร้านนั่นแหละกับร้านข้าวต้มที่แยก
นี่มา
ดีๆ ดีๆ ที่ร้านดีๆ
ขอดู
ร้าน
เหมือนกับ
ก็เขาบอกอยู่แล้วดูดีๆ ก่อนจะเข้าไปกิน
อะไร
ดีไม่มีดีกว่า
เล่นมากลางใส่ผู้ใหญ่
ดีไม่มี
ดีไหม
ผู้ใหญ่กลาง
ใช่
พวกกับข้าว
มีร้านข้าวต้ม
เป็นพวกนั่ง
ตลาดแถวหน้าอำเภอเนี่ยเขาบอกว่าอร่อย
นั่งชิว
ร้านอะไรนะเมื่อกี้ผ่านมา
โอชาเหรอ
โอชา
ๆใช่
อร่อยไหม
ก็อร่อยค่ะ
ตอนเช้า
อาจจะมี
ขายเย็นด้วย
เขาขายตอนเช้า
ข้าวมันไก่ตอนเช้า
ต้องเริ่ม
ข้าวมันไก่เสี่ยงจี้
เริ่ม อุ้ย
ทุกอย่าง
รู้ไปหมดยังกับยังเคยมาอยู่แหละ
กินมาหมดทุกร้านแล้ว
แอบมา
กินมาวัน
แอบพาสาวมาหรือเปล่า
เหรอ คนละสาขาเปล่ามีหลายสาขาเปล่า
ร้านนี้แหละ
มาตรวจงานครับ นึกว่าไปกินข้าวที่บ้านมะนาวมา
เจ๊งมาเลย
นึกว่าไปกินแกงเห็ดที่บ้านมะนาวมา
วันกินเลยไม่ได้
อืม
พรุ่งนี้นี่ เป็นการตลาดนัด ของเรา
เหรอตลาดนู้นเหรอ
ตลาดเป็นการ เพราะผมว่าจะไปเหรอ ไปกินเห็ดป่า
ก็ไปก็คงไม่ไปไหนมาไหน
อืม เขามีรายวัน
ผักแล้ว
ทำหลายอย่าง ลืมปูนปั้น ปูนปั้นมันไม่ได้มา
สองถ้วย
เข้ามาบนมันไม่ได้มา
อยากนะ แกงหวาน
เพื่อนเนาะ เป็นเพื่อนยุทธศาสตร์
ที่อยากกินกับเย็น กับประเด็นกินข้าวมัน
รวด จังโบ ปลามันตัวไม่ใหญ่
นี่แหละปลานี่ ตัวใหญ่มาก
ใช่
กินก็ได้
เขาขายอะไรไป
ขายหนูเนาะ80คนอื่นเขาก็ขาย100หนูเถียงเอาเนาะคนขายก็เพื่อนกันเนาะ
แพงไม่เหมือนบ้านม่วงว่านอน แล้วก็โลละ180
คนขายก็เพื่อนเนาะ เถียงเอาแหละ คนขายคนอื่น100หนูแต่ซื้อ80อ่ะ
อืม
ใช่มันเพื่อนกันมาเขาก็เถียงกันเรื่อย
โอ้ยฮ้อน ตัวใหญ่ๆมาคือ
เสือไม่ถ่ายลงไปให้ปุ๊ดูเหรอ
แซ่บ
เนี่ยมาได้กินปลากินปลาน้ำโขง กินแกงเห็ดเขายังส่งให้เราดู อย่างนี้อ่ะ แล้วไปบ้านนะไงวันนั้นน่ะ
แกไปอยู่
เอออยู่ส่งมาอยู่
เอากด นะ
ป้าแตน เขากินข้าวอะไรวันนั้นเขาส่งมาให้เราดู
เมื่อมา
อืม
เมื่อไม่จับโทรศัพท์ มันบ่กินแล้วมันกินไม่กิน
กลับมาจากกรุงเทพ ฮะ แล้วเราไปนั่ง ทำเรื่อง ที่เขา
อ้าวขี่รถออกไปข้างนอกมาเห็น จาก
เอารับพี่กันเหรอ
ทำสองคนเหรอ
ข้าวมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเจ้าเนี้ยมันเน้นน้ำไอ้เนี่ย
ตั้งเสาไว้ ถูกกระทำบ้านสวน ตั้งเสาไว้
มันไม่เน้น
ไม่ได้ปิด
มันไม่เน้นข้าวมันเน้นน้ำ
ไม่ได้ปิดเหล็ก น้ำเต็มแล้วมั้ง
แต่เสาลงอยู่แล้ว ต้องดูว่าเรา ขึ้นด้านหลังนะมันจะสูงได้เท่าไหร่ ขึ้นได้ไหมขึ้นแล้วก็ดึง หน้าหลัง
ใช่ขึ้นได้
ที่เราคุยกันเมื่อเช้าเนี่ย
เพราะว่าเราดึงตัวนี้ออก
ขยับ ตัวหนึ่งมาพี่เห็นป่ะ มันกลายใหม่ไปพูด
ขยับเลยไหมขึ้นมา
มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ยกออกมา
มีอยู่ผมเคยเห็นอยู่ ผมเคยเห็นด้วย ผมก็ได้ ตอนนั้นผมอยู่
ถ้ามันขึ้นไม่ได้ก็ต้อง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ย่อ
ทานข้าวกลางวันกันนะคะ นี่นะคะแม่ครัวคนนี้นะคะที่ทำกับข้าวให้เรากินนะคะ
มีสองลงไป ถ้าย่อลง ที่การว่าย่อลง
ก็ขอบคุณ แม่ครัวด้วยนะคะ
ย่อลงมานี่นึง
ย่อลงมานิดนึงมันจะได้
นี่นะคะ
balance
กินต้มไก่แล้วกินปลา น้ำโขงนะคะที่ อร่อยมากแกงชูซี ปลาน้ำโขงนะคะ อร่อยมากนะคะ
เพราะว่าตัวนี้มี50 50 หัวตัวเป็นหลักตัวนี้ถ้าเอาขึ้นอีก 50ประมาณ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ต้องลากกด ลากของบน